มีคนกำลังตามสืบตามส่องเรื่องราวของคุณ เขาคือใครขออภัยบอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ Justice พลังงานของคนราศีตุล The Hermit พลังงานของคนราศีกัน อัศวินถือถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก เก้าดาบพลังงานของคนธาตุลม เมถุนตุลกุม The Emperor พลังงานของคนราศีเมษนะคะ มีพลังงานของคนธาตุน้ำ คนธาตุลม ราศีกัน ราศีเมษนะคะ พลังงานของคุณมี power มากๆ เด็ดขาด มีเหตุผล มีความเป็นผู้ใหญ่ ไม่ยอมใคร โลกส่วนตัวสูง มีทฤษฎี มีแนวทางเป็นของตัวเอง มีความเข้มแข็ง มีความอดทน แล้วก็มีความอบอุ่น มีความอ่อนโยนนะคะ มีความเครียดที่อยู่ในหัวใจที่ไม่บอกใครด้วยนะคะ นิ่งๆเงียบๆ เก็บซ่อนหลายสิ่งหลายอย่างเอาไว้ภายในหัวใจมากๆนะคะ เรามาดูกันว่าใครที่ตามสืบตามส่องตามเฝ้ามองเรื่องราวของคุณนะคะ เขาคือใครคนที่อยากรู้เรื่องราวของคุณนะคะ จนต้องมาตามสืบตามส่องเรื่องราวของคุณนะคะ เขาคือใครขอไพ่บอกที10ถ้วยนะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก 2เหรียญ พลังงานของคนธาตุดิน มังกรพฤษภกัน 3เหรียญ พลังงานของคนธาตุดินนะคะ 1ดาบ พลังงานของคนธาตุลม เมถุนตุลกุม แล้วก็4เหรียญ พลังงานของคนธาตุดิน มีพลังงานของคนธาตุน้ำ คนธาตุดิน คนธาตุลม หากว่าคุณมีแฟนแล้ว มีคนรักนะคะ เขาก็คือคนรักของคุณนั่นเอง คนที่ทั้งรัก ทั้งหวง ทั้งห่วงใยคุณมากๆนะคะ พลังงานที่ขึ้นมา อยากปกป้อง อยากดูแล หึงหวง อยากครอบครอง อยากทนุถนอม อยากเป็นคนรัก อยากเป็นที่รัก อยากเป็นทุกสิ่งทุกอย่างให้กับคุณนะคะ เป็นคนที่ละเอียดรอบคอบ คิดหน้าคิดหลัง หรือบางทีอาจจะเป็นคนที่คิดวนไปวนมาซ้ำไปซ้ำมา ย้ำคิดย้ำทำก็ได้นะคะ โดยเฉพาะคำที่ย้ำคิดย้ำพูดย้ำทำคือคำว่ารัก เขารักคุณ คุณเป็นคนรักของเขานั่นเอง พลังงานของคนคนนี้รู้สึกยังไงก็คือจะพูดออกมานะคะ แต่ว่าคำพูดคำจาของเขา เป็นคำพูดที่เหมือนกับพูดให้ฟัง เป็นคำบอกเล่าที่ฟังแล้ว ให้คุณได้รับรู้ถึงความรู้สึกของเขาที่มีให้กับคุณนั่นเอง คุณจะเป็นคนที่ปากหนัก พูดน้อย พูดไม่เยอะนะคะ เน้นการกระทำ แต่เขาจะกระทำด้วย พูดด้วย แสดงออกด้วยนั่นเองนะคะ เขาจะมีความอ่อนโยน มีความอ่อนหวานมากกว่า ในขณะที่คุณจะมีความเข้มแข็ง มีความแข็งแรง มีความหนักแน่นมากกว่านั่นเองนะคะ เรามาดูกันว่าแล้วทำไมเขาต้องตามมองตามส่องเรื่องราวของคุณนะคะ ทำไมเขาต้องตามมองตามส่องเรื่องราวของคุณ เพราะอะไร เป็นห่วงคุณนั่นเองนะคะ วางไม่ได้เลยเรื่องราวของคุณ เวลาที่คุณมีปัญหา มีอุปสรรค มีประเด็น ไม่ค่อยพูดนั่นเอง พลังงานของเก้าดาบเก็บไว้เองนะคะ เขาเลยต้องตามมองตามส่อง ตามดูเรื่องราวของคุณ หากว่าคุณปกติดีไม่มีอะไรเขาก็จะได้สบายใจ แต่หากว่าคุณทุกข์คุณท้อ คุณเครียดเป็นกังวล เขาก็อยากจะช่วยเหลืออยากจะแบ่งเบานั่นเองนะคะ สิ่งที่คุณเผชิญอยู่ในตอนนี้ คุณชอบที่จะเผชิญกับ คุณชอบที่จะแก้ไขปัญหาตามลำพังนั่นเอง พลังงานของเจ็ดไม้เนาะ มีอะไรก็แบกไว้เอง แก้ไขปัญหาเอง ไม่บอกใคร จัดการด้วยตัวเองนะคะ เขารู้ว่าคุณเป็นคนที่มีความเข้มแข็ง มีความอดทน เป็นนักสู้ แต่ว่าเขาก็อยากจะอยู่กับคุณ เคียงข้างคุณ ไม่ปล่อยมือจากคุณนั่นเอง อยากจะ support คุณ อยากจะเป็นกำลังใจให้กับคุณนะคะ พลังงานของเขาเป็นคนรักที่ใส่ใจ take care คุณมากๆนะคะ แม้ว่าคุณจะเป็นคนที่เข้มแข็งมากกว่าเขา แต่เขาก็อยากจะอยู่เคียงคู่เคียงข้างแล้วก็ให้กำลังใจคุณนั่นเองนะคะ คุณคือคนในครอบครัวของเขา คุณคือคนที่เขารักนะคะ เขาเป็นห่วงคุณนั่นเอง เขาถึงตามสืบตามส่องเรื่องราวของคุณ เขาเป็นห่วงคุณ สาเหตุที่เขาเป็นห่วงคุณมากๆก็คือ เวลาที่คุณมีปัญหาคุณไม่ค่อยบอก คุณชอบจะแก้ไขปัญหาตามลำพัง เขาก็เลยต้องตามมองตามส่องตามสืบเรื่องราวของคุณ หากว่าคุณสบายใจดีเขาจะไม่เป็นห่วง สิ่งที่เขาเป็นห่วงที่สุดก็คือเวลาที่คุณทุกข์คุณท้อ คุณมีปัญหา แล้วคุณไม่พูดนั่นเองนะคะ The Star นะคะ ความหวังความสบายใจนะคะ เขาอยากเป็นคนที่เป็นทุกสิ่งทุกอย่างให้กับคุณ เป็นบ้านที่ปลอดภัย เป็นคนที่คุณรู้สึกไว้ใจวางใจแล้วก็สบายใจที่อยู่ด้วยนั่นเองนะคะ รักคุณด้วยความจริงใจ อยากเป็นทุกสิ่งทุกอย่างให้กับคุณ แม้ว่าเขาจะเข้มแข็งได้ไม่เท่าคุณ หรือว่าทำอะไรหลายสิ่งหลายอย่างได้ไม่เท่าคุณ แต่ว่าก็อยากจะอยู่เคียงคู่เคียงข้างกับคุณ เป็นแสงดาวที่ ที่ส่องสว่าง ให้กับคุณตลอดเวลานั่นเอง ทำไมเขาถึงต้องตามสืบตามส่องเรื่องราวของคุณ สาเหตุเดียว สาเหตุหลักก็คือเขาเป็นห่วงคุณนั่นเองนะคะ ไม่ว่าคุณจะทุกข์จะท้อ คุณจะรู้สึกอะไรยังไงก็ตาม เขาอยากให้คุณรับรู้ว่ามีเขา เขาพร้อมที่จะอยู่เคียงข้างคุณเสมอ สาเหตุที่สอง สาเหตุที่ตาม เพราะคุณไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยบอก เขาเป็นห่วง เขาเลยต้องสืบต้องส่องต้องตาม เพื่อติดตามเรื่องราวของคุณ ไม่อยากจะให้คุณรู้สึกโดดเดี่ยวอ้างว้าง หรือว่าเครียดตามลำพังนั่นเองนะคะ